ไอแนวนี้เป็นต้นไหนครับนี่
ไอ้นี่เหรอ
หรือว่าแนวยางหรือว่าแนวต้นไม้นู่น
เออเนี่ยต้นไม้นู้นนะแข้งหวานนี้แข้งหวานไม่รู้ค่อยหวานให้มาใกล้ขนาดไหน
แนวกอไผ่นู่นใช่ไหมแต่ตามรักกัน
อะไรนั่นแหละแนวก็ไปนู่นแหละ
แนวกอไผ่เนี่ยครับนะ อ๋อโอเค ซึ่งอันนี้ก็คือ
เนี่ยตอนในอย่างรับโลกอะไรกัน
แนวต้นพลาวนี่ไหมครับ อ๋อต้นพลาวนี่ยางนี่นะ
นี่ต้นยางนี่ก็น่ารุ่นเดียวกับผมว่านะ
นั่นแหละอย่างนั้นโลกกันเลย
อ๋อ
โลกกันนั้น นวลแนวครอบมันนวล
แต่นี่ไม่ใช่ปัญหาแล้วมันมาแต่อะไรก็เรื่องมัน แต่เราไม่เข้าใจตรงกับเจ้าของดินก่อน
นี่ลอดไปนัว มันลอดไปกินกอยไฟนอ
อ๋อไอ้นู่นไปจนก่อไปเลยใช่ไหมครับ
จนก่อไฟเลยอันไหน
ถึงต้นไม้อันนะ
อะไรต้นยาง
อ๋อ เธอนู่นไปถึงต้นยางนู่นไหมครับ
ต้นยาง
อ่า โอเคต้นยางนี่
นี่เอามาโพลกแต่หยุดตะย่าเนาะ
ต้นอะไรครับนี่
นี่ต้นนั้นปลูกเบี้ยวๆใช่ไหมนี่
ต้น
ต้นอะไรครับก็เรียก
ต้นอะไรอ่ะไอ้ยาเจอ ไอ้พี่จะได้บิงไงต้นลูกเบี้ยวๆใบต้นม่วงไว้กันเลยใบมัน
นี่รู้ไหมครับ
ต้นอะไรอ่ะลูก
ไอ้แต่เขาดองคล้ายอยู่กันนั้น
อ๋อ
มัน
ยางนี่ถึงไป
ม่วงไว้
ถึงไปแลมุมนู้นครับ
เขาว่ากินดีว่าใบต้นม่วงเลยเขาว่า ก็แพ้เลยอะไรนี่ไอ้นี่ลูกที่เขาดองไม้กันแบบดองต้นไม้ดอง
มาชี้แนว ที่ดินปริกครับมีเจ้าของ ผมแล้วก็นายหน้าสองคนครับ ที่ต้นยางนี่ไหมครับ
นมันต้นยางชุดหน่อย
อ๋อ
อันนี้ว่ามุมมันไปตอนนั้น
แสดงว่าผมดึงจากต้นยางกันได้
อันนี้ อย่างนี้ก็ไปในแนวต้นยางนี้เลย
ถึงมันออกจากแนวต้นยางดักเต่าอะไรได้ครับเนี่ย
นี่ก็เราว่านะว่าสักซอกหรือว่า แค่ไปแล้วพอดีเห็นมันตีกับบังกับโลกมันนั่น
อ๋อ
อ๋อคือเก็ดไว้นี่นะคือเขา
แต่ว่าในระหว่างกันมันไม่ได้เขียนว่าลำห้วยสาธารณะนะ มันเขียนแค่ว่าสาธารณประโยชน์
อืม
แต่ว่าโอเคไม่ใช่ปัญหาถึงด้านซ้ายเนี่ยจะเป็น มันจะเขียนว่าสาธารณประโยชน์เป้ ที่จริงแปลงเนี้ยยาวไปจนถึงแคมป์เนาะ
อ๋อ
ถึงมันจะไปชนโน้นเลย
ครับ
มันจะเท่ากับแปลงเนี้ยครับ แต่เป็นสาธารณะ100% แต่ผมไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรนะวันนี้
เป็นไอ้นั่นเท่าว่าตรงนี้เป็นอะไรอ่ะป่าช้า
แต่แรกเนี่ยมันเขียนว่าป่าช้า ถึงป่าช้านี่แต่แรกมันเป็นของอะไรครับ
ของ
ของอิสลามหรือของ
ของอิสลามอะไร
ถึงตอนนี้ก็ย้ายไปไหนแล้วครับนี่
เขาก็ย้ายไปอยู่โน่นทะเล
อ๋อถึงตรงนี้ไม่มีแล้วใช่ไหมครับ
แล้วก็แต่ทำมาหากินได้อยู่นั่นแหละ
นั่นแหละครับต้นลงกง
คือผมไม่มีปัญหาหรอกทีนี้ผมมันสภาพมันเป็นบันเนียนไม่ปลือ
นั่นแหละ
แต่ผมเป็นป่าช้าคนนั้นอะไรบางทีมันตะกิด
เราไม่ควักยังลุ้มยังเลยนะ
เออคือบรรยากาศมัน แต่ตอนนี้ไม่ปลือเลยครับมันไม่ถึงว่ามัน โอเคโอเคเตือนนู้นไปถึงรักใหม่ไปนู้นครับนะ
รักใหม่ไปโน่น
โอเคโอเคเอา